กรรมการนิสิตนะครับ ซึ่ง เป็นคำสั่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนคร ที่ทับ254เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนิสิตปริญญาโทรุ่นที่2เพื่อให้กิจการนิสิตปริญญาโทรุ่นที่2หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของมหาวิทยาลัย อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยพ.ศ. 2540 จึงแต่งตั้งผู้มีรายนามดังต่อไปนี้เป็นกรรมการบริหารนิสิตปริญญาโทรุ่นที่1ประกอบด้วย กรรมการฝ่ายบริหารกรรมการฝ่ายวิชาการกรรมการฝ่ายสวัสดิการ กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจกรรมและฝ่ายจัดหาทุน คณะกรรมการฝ่ายเหรัญญิกคณะกรรมการฝ่ายเลขานุการซึ่งมี ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีเป็นผู้ลงนามแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นในวันนี้ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ผม อยากที่จะนัดแนะนิสิตทุกรูปนะครับให้เรามาประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรรหาคณะกรรมการเพิ่มเติม เพราะเมื่อวานนี้เราได้เพียงแค่ประธานกรรมการหนึ่งและก็รองประธานหนึ่งคนและก็เลขา ส่วนกรรมการฝ่ายวิชาการฝ่ายสวัสดิการยังไม่มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจกรรมฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายเหรัญญิกฝ่ายเลขานุการ เพราะนั้นเพื่อให้เราทุกท่านได้รู้ได้ทราบกัน ว่ามีใครเป็นกรรมการบริหารบ้าง เราก็จะต้อง คัดเลือกหรือเสนอชื่อตัวแทนของ พวกเราเนี่ยมาช่วยกันดูแลรับผิดชอบตรงนี้ก็ ก่อนฉันเพลนะครับ ครับในส่วนตัวของผมนี้ก็ มีคติอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ